ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจในโอกาสที่ได้รับครับ ก็ซ้อมมาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าผ่านมาเป็นจาก U18 มา 20 แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ครับ ก็ มีการซ้อมมาเยอะครับ
ซ้อมที่ผ่านมาหน่อยครับพี่กับทีมชาติชุดใหญ่เป็นไงบ้าง
ก็มัน intense กว่าการซ้อม U10 กับ U18 ครับ มัน เลเวลมันสูงขึ้นครับ ก็ต้องปรับตัวให้ได้ครับ
ปรับตัวยากนะครับ
ก็ค่อนข้างยากครับ แต่ว่าก็ไปกันได้อยู่ครับ รุ่นพี่ในทีมเขาก็เคยเป็นโค้ชผมตอนเด็กๆครับเขาก็สอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ ให้คำปรึกษาครับ
ครอบครัวได้แสดงความยินดียังไงบ้าง
ก็มีพี่ชายส่ง message มาแสดงความยินดีครับ แล้วก็พ่อแม่ก็อยู่กับผมตอนผมติดทีมชาติ
คิดว่าจะติดทีมชาติชุดใหญ่เร็วขนาดไหน
ก็นึกว่าจะอย่างน้อยประมาณ 20 ครับ แต่ก็ติดตอนนี้แล้ว
แล้วพี่ภูได้พูดอะไรกับทีมไหมเป็นการแบบติดทีมชาติชุดใหญ่แล้ว
ก็มีส่ง message มาบอกว่า โชคดีแล้วก็เก่งมากครับ ตอนนี้พยายามอยากตัวใหญ่ขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าน่าดูทรงแล้วน่าจะเล่นกันหนักครับ แล้วก็แค่ต้องเงยหน้าตลอดไม่งั้นก็เดี๋ยวโดนชนบ่อยครับ
ในคู่แข่งที่เจอครับทีม คิดว่าประเทศไหนที่ทีมชาติไทยต้องเน้นเป็นพิเศษครับ
ผมว่าน่าจะทุกประเทศเลยนะครับ เพราะว่าดิวิชั่นนี้ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ประมาทไม่ได้ครับ จะเป็นปีแรกครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ก็ขอบคุณที่ตามมาเชียร์นะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ๋อ ก็รู้สึกภูมิใจครับ ครับ เพราะว่าก็ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กอะครับ 10 ปีแล้วอะครับ ก็ได้ขึ้นไปเล่นกับโค้ชกับพี่ๆสักทีฮะ
ความแสดงความยินดีกับพี่ค่ะ
<chuckles> ยินดีครับก็ขอให้ตั้งใจให้เต็มที่ครับ ครับแล้วก็ให้สมกับที่ได้ถูกรับเลือกมาครับครับ
มี plan จะตามไปเชียร์ที่นิวซีแลนด์
ไปครับ <chuckles> ครับ